สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำ ป่นปลา Tuna นะคะ นึกอยากกินค่ะ พอดีนึกได้ว่ามี Tuna อยู่ใน แพนทรีนะคะ ก็เลยเอามาแกะออกแล้วก็บี้ Tuna นะคะให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แม่บ้านก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ1 นาทีให้เขาอุ่นๆนิดนึงนะคะ มีติดครัวไว้ก็ดีนะคะ เวลาเราอยากกินเราทำได้หลายเมนูเลยค่ะ เอามาผัด เอามาทำน้ำพริก เอามา ทำยำก็ได้นะคะ Tuna เนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกแม่บ้านก็จะใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่บ้านจะใส่ ปลาร้าค่ะ แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ อันนี้เป็นพริกป่นค่ะ พริกป่น ใส่ข้าวคั่วค่ะ พ่อบ้านมาเปิดน้ำล้างมือข้างๆ ไม่รู้เรื่องเลยพ่อบ้าน แล้วก็แม่บ้านก็จะใส่ปลาร้านะคะ เป็นปลาร้าต้มสุกนะคะ ถ้าใครไม่มีปลาร้าต้มสุกก็อย่าลืมต้มก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เฉพาะน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ ใครชอบมะนาวก็ใส่มะนาว ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาผสมชิมดูก่อนเนาะ พอดีแม่บ้านแช่ข้าวเหนียวไว้อะค่ะ ก็เลยนึกอยากกิน ก็เลยมี Tuna อยู่ก็เอา Tuna มาทำ ปลาทูก็มีค่ะ แต่ว่าแม่บ้านมันอยู่ในช่องแข็งแม่บ้านไม่ได้เอามา defrost ขอใส่ปลาร้าอีกนิดนึง ใครชอบชูรสชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ ไม่ได้ว่ากัน ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึง น้ำปลาหมดแล้ว แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นสะระแหน่ต้นหอมซอยแล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย ป่นลาวๆค่ะ บ้านๆ อร่อย ใส่มะนาวอีกนิดนึง จี๊ดจ๊าดสะใจ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ดูวันนี้มีแม่บ้านมีผักเคียงเยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ เป็นผักคาวทอง อันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะ แล้วก็อันนี้มีถั่วพูที่ปลูกเองนะคะแม่บ้านเพิ่งไปเก็บมา แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมโทนและมีลูกโดดด้วยค่ะ แล้วก็มีสลัดนะคะ ไปค่ะ เรายกไปทานกัน เดี๋ยวแม่บ้านจะต้องไปเอาถาดแม่บ้านมาก่อน <laughs> นี่ค่ะป่นปลาทูน่าของแม่บ้านเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะยกไปทานกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ